กัมพูชายื้อพิพาทปลุกกระแสชาตินิยมในประเทศกลบข่าวฟอกเงินระดับโลกกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์ กระแสร้อนระอุข้อพิพาทดินแดนไทยกัมพูชาหลังจากเจรจา JBC แล้วกลับดูไม่มีทีท่าว่าจะจบง่ายๆแม้ฝั่งไทยจะออกมาบอกว่าการเจรจานั้นผ่านไปได้ด้วยดีจริงๆแล้วยังมีอีกสี่พื้นที่ที่กัมพูชาเลือกเจรจาต่อที่ศาลโลกเท่านั้นจะไม่ขอเจรจาแบบทวิภาคีเพิ่มและการเจรจา JBC จะเป็นเรื่องที่คุยการปรับแผนเพื่อการสำรวจพื้นที่ที่ดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆแต่สงสัยไหมว่าทำไมกัมพูชาจะต้องดึงเรื่องให้ยืดเยื้อขนาดนี้มองเพียงผิวเผินเราอาจจะคิดว่านี่คือเรื่องของพื้นที่เขตแดนแต่หากดูข้อมูลให้ลึกลงไปอีกจะเห็นว่ามีเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ใต้พรมเพราะไม่นานมานี้ทางรัฐบาลสหรัฐเพิ่งประกาศขึ้นบัญชีดำฮุยวันกรุ๊ปบริษัทของฮุนโตหลานชายของฮุนเซนอดีตผู้นำกัมพูชาว่าเป็นเครือข่ายฟอกเงินระดับโลกที่ให้บริการกับแก๊งมิจฉาชีพออนไลน์เว็บพนันและแฮกเกอร์เกาหลีเหนือซึ่งปกติถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ควรจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแต่ว่ากัมพูชากลับเลือกปลุกกระแสชาตินิยมเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนในประเทศพอรู้ดีว่าตอนนี้เศรษฐกิจในประเทศก็ไม่ดีการท่องเที่ยวต่ำมีทุนจีนสีเทาคุมเมืองซึ่งสิ่งเดียวที่ยังสร้างรายได้ให้กับประเทศก็คือสแกมเมอร์ซึ่งเป็นเหตุผลให้ยืมไทยเป็นตัวร้ายจุดไฟรักชาติให้เชื่อว่าศัตรูภายนอกเป็นภัยคุกคามต่อประเทศซึ่งสิ่งนี้จึงเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในสถานการณ์ที่รัฐบาลกัมพูชาขาดศรัทธาจากประชาชนซึ่งการดันเรื่องไปถึงศาลโลกนั้นไม่ใช่ทางออกแต่เป็นเพื่อการสร้างภาพในสายตาประชาชนว่าตัวเองสู้เพื่อชาติไม่ยอมอ่อนข้อให้กับใครเรื่องนี้อาจทำให้คนต้องตั้งสติอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมว่ากัมพูชาจะรบกับไทยนาทีนี้ก็คงไม่มีอะไรทำหน้าที่ไปได้ดีกว่าเหตุชาตินิยมที่ทุกคนต่างพร้อมใจกันโฟกัสไปในทางเดียวกัน